สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตนะคะสำหรับ การเพาะเมล็ดบัตเตอร์นัทนะคะหลังจากเวลาผ่านไป 1 วันนะคะ หรือ 24 ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ ปรากฏว่า เมล็ดบัตเตอร์นัทของเรายังไม่งอกนะคะยังไม่งอก แต่วันนี้นะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ 48 เกือบ 48 ชั่วโมงนะคะ ปรากฏว่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นค่ะ อัตราการงอกถือว่า ดีค่อนข้างมากเลยนะคะ งอก ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เริ่มงอกตัวไหนบางเมล็ดก็จะงอกช้าหน่อยนะคะ ก็จะ ทยอยออกเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ จะ นำมาเพาะนะคะ ส่วนเมล็ดไหนที่ยาวแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มเพาะลงดินในวันนี้นะคะ ส่วนเมล็ดไหนที่มันยังไม่งอกนะคะ ก็จะต้องรอเขาก่อนนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ฟังนะคะสำหรับเมื่อเวลาผ่านไปประมาณ 48 ชั่วโมงนะคะ งอกเร็วมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ